สวัสดีครับ ผมสัมพันธ์ในนามบริษัทมานิตย์ จักรกลจำกัดนะครับ บริษัทมานิตย์ จักรกลจำกัดนะครับ เป็นบริษัทผู้รับผลิตและออกแบบเครื่องจักรกลเกษตร เครื่องจักรกลอุตสาหกรรมนะครับ ไม่ว่างาน Make to Order งานต่างๆ เกี่ยวกับพวกเครื่องจักรกลงานเฉพาะด้าน เราสามารถยินดีให้คำปรึกษาและรับออกแบบให้แก่ท่านทั้งหลายนะครับ วันนี้นะครับบริษัทมานิตย์ จักรกลเนี่ยได้ทำงานเกี่ยวกับทางด้านคอนกรีตนะครับ เป็นงานแบบหล่อแผ่นรั้วสำเร็จ อันนี้คือโต๊ะหล่อแบบรั้วสำเร็จนะครับ โต๊ะหล่อแบบรั้วสำเร็จอันนี้คือมีความความยาว สองเมตรเก้าสิบสองเซน ความสูงของตัวแผ่นนะครับ ยี่สิบเจ็ด เซน ตัวหนึ่งโต๊ะเนี่ยนะครับ จะมีตัวแผ่นมีทั้งหมด สิบสอง ช่องนะครับ แบ่งเป็นแผ่นเนี่ยสิบ ช่องนะครับ แล้วก็แบ่งเป็นคานทับหลังเนี่ยสองช่อง แผ่นรั้วตัวนี้เหมาะใช้กับเสา ไอ สิบห้า ไอ สิบแปด ใช้กับงานประเภท งานกำแพงรั้ว หรือเป็นคันกั้นดิน ได้ทั้งความแข็งแรงและความสวยงามนะครับ ตัวแผ่นรั้วตรงนี้ออกแบบให้สามารถวางทับซ้อนกันได้แนบสนิทนะครับ ไม่มีช่องรั่วซึมโต๊ะตัวนี้นะครับออกแบบมาเพื่อสะดวกแก่การใช้งานในโรงงานนะครับเอ่อเราได้ติดตั้งมอเตอร์เขย่านะครับ เพื่อคอยสั่นโต๊ะเพื่อไล่อากาศในปูนซีเมนต์นะครับ ให้ปูนซีเมนต์ที่ทำเทแผ่นรั้วนั้นนะครับ ไม่มีอากาศอยู่ในในชิ้นงานเลยครับ โต๊ะตัวนี้ออกแบบให้ใช้กับงานคอนกรีตอัดแรงนะครับ โดยใช้ลวด พี ซี วาย ขนาด สี่ มิลในการดึงรับแรงลวดนะครับ ประกอบกับตัวชุดกิ๊บล็อกนะครับ จะเป็นกิ๊บ ที สิบหก ขนาด สี่ มิลนะครับ เวลาถ้าผู้ที่เคยใช้งานทางด้านคอนกรีตอัดแรงอยู่แล้วจะค่อยมีความเข้าใจนะครับ ว่าสามารถใช้งานได้ยังไงนะครับ เราจะร้อยลวดผ่านแบบนะครับ แล้วก็ใช้ตัวกิ๊บเนี่ยนะครับ ปอกปอกส่งเข้าไปก่อน แล้วก็ใช้ตัวกิ๊บล็อกนะครับ สวมเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ ประโยชน์ของการดึงลวด พี ซี วาย นะครับ หรือคอนกรีตอัดแรงนั้น แตกต่างกับการหล่อคอนกรีตธรรมดาอย่างไรนะครับ การดึงลวด พี ซี วาย หรือคอนกรีตอัดแรงนั้นนะครับทำให้แผ่นคอนกรีตนี้มีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับ แล้วก็ประหยัดช่วยประหยัดตัวเหล็กที่ใช้ในการทำงานด้วยนะครับ เพราะว่าจะเป็นเหล็กขนาดเล็ก สี่ มิลนะครับ โดยหลักการทำงานคือว่าเราจะมีตัวกิ๊บล็อกนะครับที่หัวท้ายของแบบ นะครับ แล้วจะใช้เครื่องดึงลวดดึงที่แรงดึงนะครับ ขึ้นอยู่กับแรงรับของลวดนะครับ อันนี้ลวด สี่ มิลเนี่ยทนแรงสูงสุดได้ หนึ่งพันแปดร้อย พี เอส ไอ นะครับ เราก็จะดึงอยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย หรือ หนึ่งพันห้าร้อย พี เอส ไอ นะครับ ทีนี้ลวดก็จะตึงนะครับ พอลวดจะตึงปุ๊บนะครับ พวกคอนกรีตเนี่ยจับกับลวดนะครับทำให้คอนกรีตนั้นมีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ดึงนะครับ ก็เลยยังหย่อนๆ ถ้าดึงแล้วจะตึงเป๊ะเลย เมื่อเราเทปูนเต็มแบบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะมีตัวเกลี่ยเซาะร่องมาให้นะครับ เพื่อใช้ในการปาดปาดตรงด้านสันด้านบนของตัวแผ่นคอนกรีตนะครับ เพื่อได้เป็นร่องนะครับ เมื่อเวลาเรามาซ้อนกันบริเวณตรงกำแพงแผ่นรั้วนะครับ จะได้เข้ากันสนิทนะครับ ในการเอาแผ่นรั้วหล่อสำเร็จเนี่ยออกจากแบบนะครับ เราจะมีอุปกรณ์ตัวช่วยนะครับ ที่ช่วยในการยกแผ่นรั้วนั้นออกจากแบบได้โดยง่ายนะครับ ก็คือตัวเกี่ยวแผ่นรั้วขึ้นมานะครับ โดยการการเกี่ยวยกครั้งหนึ่งเนี่ยจะได้ขึ้นมาทีละสองแผ่นนะครับ